กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านที่แสนอบอุ่น มีเด็กหญิงหน้าตาน่ารักนั่งเล่นดูคุณแม่ทำอาหารอยู่ในครัว เพื่อนบ้านทุกคนต่างพากันเรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดงตามสีของหมวกที่เธอใส่เป็นประจำ ใครว่าฉันสวย น้องๆ พูดตามฉันนะ
Dainty.
งดงาม แล้วฉันก็ยังเป็นที่ชื่นชอบของพวกเธอใช่ไหม ให้พูดตามฉันนะ
Favorite.
ที่ชื่นชอบ คุณแม่ให้นำอาหารและขนมไปเยี่ยมคุณยาย ซึ่งอาศัยอยู่หมู่บ้านข้างๆ เอาตะกร้านี้ไปส่งให้ถึงมือคุณยายนะจ๊ะ แล้วรีบไปรีบกลับ อย่าไปเที่ยวทะเลถลายที่ไหนไกล อย่าพูดคุยกับคนแปลกหน้าด้วยล่ะ เข้าใจไหม คุณแม่กำชับด้วยความเป็นห่วง พวกเธอช่วยรับปากคุณแม่กับฉันหน่อย พูดตามฉันนะ
Contract.
สัญญา ในตะกร้าที่ฉันเอาไปด้วย มีอะไรบ้างนะ ใครอยากดู พูดตามฉันนะ
Watch.
ดู
Apple.
แอปเปิ้ล
Banana.
กล้วย
Orange.
ส้ม
Guava.
ฝรั่ง
Cherry.
เชอรี่
Mango.
มะม่วง
Strawberry.
สตรอเบอรี่ ฉันกำลังออกเดินทาง มีใครเห็นเสื้อโค้ทของฉันไหม ถ้าเห็น พูดตามฉันนะ
Overcoat.
เสื้อคลุม ช่วยฉันใส่มันหน่อยสิ พูดตามฉัน
Put on.
ใส่ พร้อมออกเดินทางกันหรือยัง พร้อมแล้ว พูดตามฉัน
Travel.
เดินทาง ระหว่างทางไปบ้านคุณยาย บังเอิญมีหมาป่าเจ้าเล่ห์เฝ้ามองดูหนูน้อยหมวกแดง ฉันรู้สึกมีใครเฝ้ามองอยู่เลย มีใครเห็นหมาป่าแถวนี้บ้างไหม เห็นให้พูดตามฉันนะ
Wolf.
หมาป่า ฉันกลัวหมาป่าจัง ใครกลัวหมาป่าบ้าง พูดตามฉันนะ
Afraid.
กลัว หมาป่าหวังจับหนูน้อยทำเป็นอาหารมื้อเย็น ทักทายสาวน้อยกับฉันสิ พูดตามฉันนะ
Hello.
สวัสดี มาทำอะไรในป่าตรงนี้คนเดียวเหรอจ๊ะ หนูกำลังไปเยี่ยมคุณยายที่หมู่บ้านใกล้ๆนี้เองค่ะ หมาป่าชักชวนให้หนูน้อยหมวกแดงออกนอกเส้นทาง โชคไม่ดีที่หนูน้อยหมวกแดงหลงเชื่อคำชวนแล้วหันไปเก็บดอกไม้ มีใครเห็นดอกไม้ไหม ถ้าเห็นพูดตามฉันนะ
Flower.
ดอกไม้ มีใครเห็นคุณผีเสื้อบ้าง พูดตามฉันนะ
Butterfly.
ผีเสื้อ สนุกเหมือนฉันไหม ถ้าสนุก พูดตามฉันนะ
Enjoy.
สนุกสนาน และเดินทางอย่างสนุกสนาน จนลืมทั้งเวลาทั้งคำตักเตือนของคุณแม่ไปหมดสิ้น กระทั่งเจ้าหมาป่าเดินทางไปถึงหมู่บ้านข้างๆ ฉันหิวแล้วสิ มีใครหิวเหมือนกันบ้าง พูดตามฉันนะ
Hungry.
หิว แล้วจับคุณยายซ่อนเอาไว้ในตู้ ช่วยฉันเอาคุณยายซ่อนในตู้หน่อยสิเด็กๆ ไม่งั้นฉันจะจับพวกเธอกิน ช่วยฉัน พูดตามฉันนะ
Hide.
แอบซ่อน ก่อนนำเสื้อผ้ามาใส่ เพื่อปลอมตัวเป็นคุณยายนอนป่วยอยู่บนเตียง รอให้หนูน้อยหมวกแดงมาถึง แล้วจับกินทั้งยายทั้งหลาน พร้อมกันทีเดียว เมื่อหนูน้อยหมวกแดงรู้ตัวว่าทำผิดคำสั่งคุณแม่ก็รีบวิ่งไปหาคุณยายที่บ้านทันที ใครเห็นบ้านของคุณยายบ้าง พูดตามฉันนะ
House.
บ้าน บอกฉันทีว่าใกล้ถึงบ้านคุณยายหรือยัง ถ้าใกล้พูดตามฉันนะ
Near.
ใกล้ ช่วยฉันเรียกคุณยาย พูดตามฉันนะ
Grandma.
ยาย เปิดประตูเข้ามาเลยจ้ะหลาน ช่วยฉันหากลอนประตูได้ไหม พูดตามฉันนะ
Latch.
กลอน มีใครคิดเหมือนฉันไหม ทำไมเสียงคุณยายแปลกๆ คิดเหมือนกัน พูดตามฉันนะ
Strange.
แปลก แล้วก็เสียงแหบด้วยใช่ไหม ถ้าใช่ พูดตามฉันนะ
Gruff.
แหบ คุณยายคะ ทำไมเสียงแปลกๆ ยายเจ็บคอ ไอหนักมาก เสียงเลยเพี้ยนไปหน่อยจ้ะหลาน ใครเห็นฟันคุณยาย พูดตามฉันนะ
Chop.
ฟัน คุณยายคะ ทำไมฟันยาวขนาดนั้นล่ะคะ เสียงปืนดังขึ้นสามนัด พร้อมกับร่างของหมาป่าที่ดิ้นรนอย่างเจ็บปวด นายพรานหนุ่มบุกเข้ามาช่วยชีวิตหนูน้อยหมวกแดง ช่วยผมพาคุณยายออกจากตู้เสื้อผ้า น้องๆ พูดตามพี่นะครับ
Wardrobe.
ตู้เสื้อผ้า ยายไม่โกรธอะไรหรอกจ้ะ แต่หนูไม่เป็นอะไรก็พอแล้ว แต่ต้องสัญญากับยายก่อนนะว่าจะไม่เชื่อฟังคนแปลกหน้า ไม่เล่นซนจนลืมเวลาแบบคราวนี้อีก แล้วเลี้ยงอาหารมื้ออร่อยให้นายพรานแทนคำขอบคุณ ก่อนทั้งสองจะพาหนูน้อยหมวกแดงกลับสู่อ้อมกอดของคุณแม่ที่บ้านโดยสวัสดิภาพ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อและคุณแม่ และที่สำคัญต้องไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักเด็ดขาดนะคะ